พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางวิกฤตการณ์ของโลกนี้ที่วุ่นวายยุ่งเหยิง ปัญหามากมายทำให้จิตใจของลูกเกิดความเครียด กระวนกระวาย เหน็ดเหนื่อย อ่อนล้าอ่อนแรง ลูกขอเข้ามาพักพิง พักสงบในการสถิตของพระองค์ ลูกขอวางภาระที่แบกบนบ่าไว้ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ ทั้งความกลัว ความวิตกกังวล และความเหน็ดเหนื่อย ลูกปรารถนาที่จะเข้ามาพักสงบในการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก ลูกขอเชื่อวางใจในถ้อยคำของพระองค์ ขอช่วยลูกที่จะไม่ถูกล่อลวงไปในกับดักของโลกนี้ ให้ลูกตระหนักว่าลูกเป็นผู้ใดในพระเยซูคริสต์ เพื่อลูกจะได้พักสงบและมีสันติสุขอย่างแท้จริง ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน